สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ ปูนใหญ่นี้ชนะเลิศเลยนะ
วันนี้เป็นรอบนี้เป็นการขึ้นของน้ำมันปิโตรเคมี
ใช่ใช่ community เนาะ
นะครับ โดยมีการคาดการณ์ที่เราคาดไว้ตั้งแต่ก่อนก่อนสงกรานต์จำได้ไหมครับว่าน้ำมันจะทะลุสี่สิบสามเหรียญนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เหมือนมีอาการเพราะว่าหลังจากที่ประชุมมาแล้วบอกว่าไม่ลดน้ำมันอะไรกันนะครับปรากฏว่าน้ำมันเด้งกลับขึ้นมา
อืมค่ะ
คือไม่สนใจเลย
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับไม่สนใจการประชุมของผู้ผลิตน้ำมันนะฮะเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเห็นว่าหุ้นที่ขึ้นน่ะก็คือปตทนะฮะ
ค่ะ อาค่ะ
ปตทสผนะครับ
ค่ะ
บรรดาปิโตรเคมีที่ตามมาก็คือปูนใหญ่
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ไอ วี แอล
ค่ะ ใช่ๆ
นะครับแล้วก็มีกลุ่มสื่อสารพยุงไว้นิดหน่อยนะฮะ
อา ตามมา
ส่วนกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็จะเหมือนกับที่เราบอกไว้นะครับว่า
ถอย
เค แบงก์ จะ rebound แถวๆนี้หนึ่งหกห้า
ค่ะ
นะ เอส ซี บี หนึ่งสามห้า นะครับ
ค่ะ
บี บี แอล อีกนิดนึงหนึ่งเจ็ดสี่นะครับก็ก็เป็นไปตาม pattern ของขาลงนะเพราะฉะนั้นการเล่นหุ้นน้ำเล่นหุ้นธนาคารกับเล่นหุ้นสื่อสารเล่นแบบขาลงยกเว้นแจ๊สนะแจ๊สเล่นแบบขาขึ้นนะครับตราบใดที่ไม่หลุดสี่บาทสิบสองตังค์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ยังเป็นขาขึ้นยังไปห้าบาทได้อยู่ถ้าหลุดเลิกนะฮะ
อืม ค่ะ
นี่คือภาพทางเทคนิคนะครับ
อืม ค่ะ จะ
ก็เป็นท่อนจบนะฮะวันนี้ถ้าเซ็ตปิดสูงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง นะครับก็ถือว่าทำขึ้นห้าโดยกลุ่มน้ำมันนะครับ
อืม ก็จะไปต่อใช่ไหมฮะ
โดยที่กลุ่ม
ขึ้นห้า
อ่าขึ้นห้าโดยกลุ่มน้ำมันโดยกลุ่มน้ำมันนะครับแล้วก็หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนะฮะ
อา ค่ะ
ไม่ถึงตัวเซ็ตนะครับ
ค่ะ
แต่ในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์กับสื่อสารเนี่ยก็ถือว่าจบไปแล้วนะครับทำคลื่น
ค่ะ
B คลื่น X จบไปแล้วแล้วกำลังทำขาลงนะ
ค่ะ
เพราะนั้นมันจะไม่ลงเลยนะครับ
ค่ะ
ก็น่าเสียดายสำหรับที่เขาขึ้นไปรับบนดอยอย่าง เค แบงก์ หนึ่งแปดห้า ไม่ได้ขายนะฮะ
อือฮึ
ไม่ได้ขายก็น่าเสียดายนะครับแอดวานซ์ที่ไปร้อยแปดสิบไม่ขายก็น่าเสียดายนะครับตอนนี้หุ้นหลายๆตัวกำลังจะไปรับลงดอยนะปตทนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผ่านสองเก้าเก้านะครับอีกบาทหนึ่งเป้าหมายเรานะครับก็อาจจะเห็นสามหนึ่งแปดก็ได้นะครับถ้าราคาน้ำมันทะลุขึ้นไปนะครับ
ค่ะ
สผ.กำลังจะขึ้นไปรับบนดอยอีกรอบหนึ่ง
ปตทสผ
นะครับ ใช่ไอ้ที่ติดดอยอยู่เพราะนั้นเนี่ยในการแนะนำว่าหุ้นขึ้นนะครับหรือกลุ่มรับเหมาก่อสร้างกำลังจะขึ้นไปรับคุณลงจากดอยนะฮะคุณจะลงไหมนะครับขณะนี้หุ้นขนาดหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยเขาไปรับคุณบนดอยแล้วคุณไม่ลงอะไรอย่าให้พลาดอีกนะ
ค่ะ <laughs>
เค แบงก์ หนึ่งแปดห้า หนึ่งหกสอง เสียดายไหมครับ
ค่ะ เสียดายค่ะ
ใช่ฮะ เสียดายนะครับแล้วก็ขณะนี้หุ้นขนาดกลางนะครับเขากำลังจะขึ้นไปรับคุณลงจากดอยนะครับคือกลุ่มรับเหมานะฮะคุณจะลงไหมหรือคุณจะติดอีกนะก็เรื่องของคุณนะครับปตท.กำลังจะรับลงดอยนะครับใครติดดอยสามร้อยเนี่ยใกล้หลุดแล้วนะฮะสผ.ก็ดอยแปดสิบดูรอบนี้จะขึ้นไปถึงเจ็ดสิบหกไหมนะครับแต่ขึ้นไปก็ลงนะนะครับแล้วหุ้นขนาดเล็กได้หลายตัวก็ขึ้นไปรับนะครับหลายๆตัวขึ้นไปรับแล้วนะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
อย่าไปขึ้นดอยเขาอีกล่ะ
ค่ะ
หลายตัวนะครับ
อืม
เครนนะขึ้นไปรับแล้วนะครับ ไม่ใช่ไปติดดอยก็อีกแล้วถ่ายให้เขาไปนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บนึง
นะครับ
อ่ะเครนนะคะอ่ะ
อ่า
อ้าวไม่มา เดี๋ยวนะรอแป๊บหนึ่ง
ครับ
ตัวเลขตัวเลขที่พี่นิพนธ์กำลังพูดถึงอย่างเช่นเครนใช่ไหมฮะ
อ่าผมยกตัวอย่างเลยตอนนี้หุ้นหุ้นหุ้นที่มันจะขึ้นไปทำท่อนจบของคลื่นห้าเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มน้ำมันปิโตรเคมีแล้วก็หุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก
ค่ะ
เพราะนั้นใครติดดอยอยู่นะเขากำลังจะขึ้นไปรับผมกำลังอธิบายว่าให้คุณดู K-Bank เอส ซี บี นะพวกนี้เขาขึ้นไปรับคุณบนบนดอยที่คุณติดอยู่แต่มันขาดอยู่อีกนิดหน่อยนึกออกไหมฮะแอดวานซ์ร้อยแปดสิบแบบติดร้อยแปดสิบห้าอะไรเงี้ยนะขาดนิดหน่อยไม่ขายแล้วมันลงมาร้อยห้าสิบเห็นไหมครับ
อืม
กำลังบอกว่าเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยมันกำลังจะขึ้นไปสูงกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ อะไรเงี้ยนะครับแต่มันจะขึ้นโดยหุ้นน้ำมันนะครับ หุ้นน้ำมันก็สผมันก็ติดกันอยู่ร้อยห้าสิบเนาะ
ค่ะ
เอ่อจะลงไหมนะครับปตทสามร้อยจะลงไหมนะครับหรือหุ้น ไอ ที ดี ติดอยู่แปดบาทจะลงไหมเนี่ย
ค่ะ
ก็ก็จะไปซื้อเพิ่มไม่ได้บอกว่ามันขึ้นแล้วเราต้องซื้อเพิ่มนะครับ
อืม
มันขึ้นแล้วเราต้องลงดอยนะครับ
ค่ะ
เป็นโอกาสที่ดีนะครับ
อืมลงดอย
หลังสงกรานต์พูดขึ้นจริงๆนะครับ
ค่ะ
แต่พอพฤษภาเขาก็จะขายแล้วนะ
อ่ะ
นะครับ
ฮะ
ฝรั่งเขาบอกนะครับพฤษภาเขาเป็นไงนะครับ sell แล้วก็ away ใช่ไหม
ใช่
<laughs>
<laughs>
ก็ก็ยังขึ้นอยู่นะฮะยังขึ้นอยู่แต่ถามว่าพรุ่งนี้เป็นไงพรุ่งนี้ก็ยังขึ้นอยู่
ค่ะ อืม พรุ่งนี้ยังขึ้นต่อแค่แค่ไหน
ถ้าปิดแบบนี้ ก็ถ้าปิดแบบนี้พรุ่งนี้ก็ขึ้นอยู่นะครับไม่ไม่ได้มีอะไรที่จะบอกว่ามันไม่ขึ้นนะฮะ
อ่า พรุ่งนี้ขนาดไหนฮะ ถ้าจะขึ้น
คือเราจำอย่างเดียวว่าถ้าวันไหนเราเห็นแท่งแดง
แท่งแดงค่ะ
คือถ้าพรุ่งนี้มันเปิดนะสมมติมันเปิด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ แล้วมันปิด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ อย่างเงี้ยคุณต้องขายที่หุ้นทิ้งหมดเลยนะ คือถ้ามันทำสัญญาณ reversal เมื่อไหร่คุณต้องจบนะ
ค่ะ
คือคือตอนนี้หุ้นมัน
รอ
reversal โดยที่เราไม่รู้ตัวนะคือกลุ่มธนาคารเนี่ยกับกลุ่มสื่อสารเนี่ยมัน
ค่ะ
reversal โดยเราไม่รู้ตัวเขาเรียก reversal นึกออกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> คารม
มันลงแล้วมันไม่ขึ้นไปรับแล้วนะฮะ
รีมาเศร้า
เรียก reversal นะฮะ
เออ
ตอนนี้น้ำมันเนี่ยมันกำลังกำลังจะขึ้นไปรับคุณนะฮะหรือว่าหุ้นตัวเล็กตัวน้อย
ค่ะ
ไอ ที ดี และที่ติดติดอยู่เนี่ยนะครับมันกำลังจะขึ้นไปรับแล้วมันก็จะทำสัญญาณ reversal นะครับสรุปว่ามันกำลังทำขึ้นห้าอยู่ถ้าปิดวันนี้สูงกว่า
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง
คลื่นห้าความหมายคือดอยนะฮะ
นะครับ คือดอยคือสุดท้ายซึ่งเขาไม่เล่นกันคือเขาต้องขายของอย่างเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เรามาพูดเนี่ยนะครับ
อืมอืม ค่ะเขาไม่เล่นแล้วนะฮะดอยนี้
ก็คือเราดูเทคนิคเนี่ยก็จะเห็นว่าผมก็จะไม่ค่อยทำนายเลยมันเท่าไหร่ว่าถึงไหนแต่เราจะเน้นในเรื่องของกลยุทธ์นะครับมากกว่าโดยเราก็จะดูให้แบบค่อนข้างละเอียดได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ในหุ้นแต่ละกลุ่มแต่ละแต่ละก้อนเลยนะฮะ
อืม
ถ้าในถ้าในการแนะนำของเราเราจะบอกมาตั้งแต่การเดือนมีนาว่าให้ทยอยขายหุ้นใหญ่นะฮะ
อืม
โดยเฉพาะในกลุ่มธนาคารกับกลุ่มสื่อสาร นะครับแต่กลุ่มน้ำมันเนี่ยเราก็บอกว่าเราเราก็ คิดว่ามันจะมีห้าคลื่นนะครับ เราคิดว่ามันจะมีแต่เราก็ไม่ได้ฟันธงว่ามันจะมีนะครับ มันก็เริ่มมีมีขึ้นมาจริงๆนะ นะครับก็ถือว่าเป็นคลื่นห้าของเซ็ตนะครับ
ค่ะ อ่ะได้ฮะก็ท่านที่มีดอยแต่ละตัวเริ่มแกะดอยกันได้
ผมว่าหลายคนเริ่มฝันแล้วว่าเซ็ตจะไปพันเจ็ดพันแปดนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันอย่าไปฝันนะฮะ คือเงินมันเข้ามาเงินไม่มีที่ไปนะฮะมันก็มาดัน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 นะครับ
อ่ะดู
โดยที่มันก็มีเหตุผลนะครับในการที่จะดันหุ้นหุ้น
ค่ะ
หุ้นน้ำมันกับ commodity ขึ้นเพราะว่าไตรมาสหนึ่งนะครับกลุ่มนี้จะกำไรนะ
ค่ะอ่ะดูดอยนี้ให้หน่อย
จะกำไรโต
คิวทีซี
ได้ไหนฮะ
ค่ะ
อะไรนะ
ดอย คิว ที ซี
คิว ที ซี นะครับประกาศดอยพร้อมข่าวนะฮะ
ซิลลิ่ง ค่ะ
ก็ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงธุรกิจเลย
ธุรกิจไปทำโซลาร์ฟาร์มที่ญี่ปุ่น
นะครับ อันนี้เป็นข่าวก็จะขึ้นก่อนนะครับซึ่งเราไม่สามารถที่จะประเมินรายได้นะครับ
อ่าค่ะ
มากมายนักนะครับก็อยู่ที่การขึ้นมาสองแท่งแบบนี้พออย่างล่ะ นะครับ คุณจะลงทุนกับเขาไหมล่ะถ้าลงทุนคุณก็ถือต่อไปนะฮะ
อืมอืม
อ่านะครับ แต่มาพร้อมข่าวอย่างเงี้ยจะเป็นผมผมก็ขอขอขอขายก่อนแบ่งขายแบบนั้นนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
แล้วก็การลงทุนเดี๋ยวค่อยไปจัดสรรเงินกับเขาใหม่ก็ได้
อืมอืมอืม
การเพิ่มทุนของเขาก็เป็นขายเฉพาะเจาะจงนะฮะกับ
สี่บาทเจ็ด
ผู้มีชื่อเสียงในไทยสองคนลาวสองคน
ค่ะ
นะครับต้องต้องบอกว่า ไม่อยากออกความเห็นมากนะครับเพราะว่าเจ้าของบริษัทเป็นเพื่อนกันนะ
เอาเหรอ
เป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะ
โอ้ยอย่างนี้ไม่ได้สิเล่นนอกเล่นในรู้กันนี่
ไม่ไม่คุยกันเลย
เอาเหรอ
แต่ทุกปีเขาจะให้ให้ลูกสาวเอาดอกไม้มาเยี่ยมนะ มามามาเราทุกปีซึ่งเราก็รักษามารยาทที่ว่าสังเกตว่า
อะไรเนี่ยเล่นพักเล่นพวกทีงี้ไม่พูด
ผมอะจะไม่เคยเชียร์หุ้นตรงนี้เลย
ค่ะ
นะครับซึ่งเพื่อนผมเนี่ยเขาจะรู้นิสัยผมว่าเขาก็คือก็ไม่ได้มาเพื่อต้องการให้ผมมาเชียร์หุ้นเขาเลยนะ
ค่ะ
นะครับก็จะรู้นิสัยผมนะครับว่ายิ่งเขาอยู่ใกล้ผมผมก็ยิ่งไม่เชียร์นะ
อืม <laughs> อ่ะเทคนิคดูได้ไหมคะ
เทคนิคก็มันเป็นสองแท่งใหญ่ฮะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้บอกอะไรนะฮะมันบอกว่ามัน
โอเค
overbought นะฮะ คือเป็นหุ้นมีอนาคตผมสรุปนี้แล้วกันนะครับถ้าการลงทุนก็คือมีอนาคตนะฮะ
เอา เจอลูกสาวเขาแล้วมีอนาคตเลยนะ
แต่ถ้าเก็งกำไรนี่ก็ต้องว่ากันนะครับเก็งกำไรต้องขายก่อนสรุปอย่างนี้ไหม
ค่ะ <laughs>
โอเคไหมครับ
เอาอย่าพี่นิพนธ์นะอ่ะ
คือหุ้นมันเปลี่ยนเปลี่ยนเขาเรียกเปลี่ยนธีมธุรกิจจากที่มันเป็นธุรกิจที่ไม่สามารถที่จะเพิ่มยอดขายได้นึกออกไหมฮะ
ก็ เปลี่ยนธุรกิจ หม้อ อือฮึ
คือมันตันอยู่ประมาณปีหนึ่งพันล้านพันล้านเนี่ยมันไม่มีสามารถที่จะสร้างกำไรที่โตได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เขากำลังจะก้าวจากบริษัทที่ขนาดเล็กไปบริษัทขนาดกลางผมสรุปอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับซึ่งมันก็ดีขึ้นนะนะดีนะครับ
อืม ค่ะ
แต่คนนี้เขาเป็นนักลงทุนจริงๆนะครับผมยืนยันว่าเพื่อนผมเนี่ยเป็นนักลงทุนนะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่โกงผู้ถือหุ้นแน่นอนนะครับ
อืมอืมอืมอ่ะได้ แหมรู้กันเหลือเกิน อ่ะ
อันนี้ก็ถามมาก็เล่าให้ฟังไง
อ่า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 
นี่พูดตามที่มารยาทที่พูดได้นะ
อ่า อ่าก็ไม่รู้อ่ะก็เลยถามอ่ะ
แต่เรียนว่าไม่เคยไม่เคยคุยกันเลยนะไม่เคยคุยกันเป็น
อืม ค่ะ
สองสามปีแล้วซึ่งต่างคนก็ต่างรู้ว่าไม่ควรจะคุยกันนะฮะ
อ๋ออ๋อ
เพราะเขาก็ให้เกียรติผมว่าผมทำอาชีพนี้นะฮะ
ค่ะ เออ
นะครับเขาก็ไม่เคยโทรหาผมอะไรมาบอกว่าช่วยเชียร์อะไรไม่มีนะครับ
อืมแล้วในพศนี้ในเวลานี้จะมีคำถามว่าถ้าลงทุนยาว
ครับ ว่า เจ้า
ยาวมีหุ้นให้ซื้อไหมตอนเนี้ย
ไม่มีอ่ะ
เอา
โลกเต็มไปด้วยการเก็งกำไรนะครับ
เอาแล้วปูนซีเมนต์ไม่ซื้อเหรอ
ก็ซื้อไปดิ
ลงทุนยาวสองสามปีนะ
เอาก็อยากซื้อก็ซื้อไปดิไปถมที่ก็ซื้อไปดิ
เอาเหรอเขาบอกลงทุนยาวนะพี่
นะฮะ ปิโตรเคมีนะก็ถ้าดูปูนใหญ่นะครับถ้าในแง่ของรายได้ของปูนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากการลงทุนภาครัฐอันนี้ก็มีเหตุผลที่จะซื้อเราจะพูดสองปีนะฮะไอ้สองกลุ่มปิโตรเคมีนะฮะ รายได้ของปูนใหญ่กำไรมาจากปิโตรเคมีนะครับซึ่งตอนนี้กำลังดีนะครับเพราะฉะนั้นกำไรของปูนใหญ่มันก็จะดีนะครับในแง่ของการลงทุน
อืมสองปี
ราคาแถวๆนี้ปูนใหญ่ก็ ก็เป็นราคาที่เหมาะสมไหมนะฮะ
อืม
นะครับ ก็เดี๋ยวดูนิดนึงเหมาะสมไหมนะครับ
ที่จะไล่ตามเขาน่ะ
ดูเลยครับ ปูนใหญ่ก็ พี อี อยู่ที่สิบสอง
อ๋อดู พีอีพื้นฐาน
สิบสองเท่าสำหรับธุรกิจที่เป็น merging ของผสมกันระหว่างปิโตรเคมีผมว่าเป็นก็เป็น พี อี ที่เหมาะสมนะ
ต่ำอ่า
สิบสอง ก็ถือว่ายังอยู่ที่ต่ำมากเพราะว่าในปิโตรเคมีมันเล็กถึงยี่สิบได้ใช่ไหมฮะ
อ่า earning ก็โอเค
หรือสิบห้านะฮะหรือสิบห้าแต่กลุ่มกลุ่มวัสดุก่อสร้างมันก็อยู่ประมาณสักสิบอะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็อยู่สิบสอง สิบสองจุดห้า สิบสามเนี่ยผมว่าก็เป็น เอาว่าห้าร้อยไม่แพงนะครับ
อ่าอ่าอ่าปูนใหญ่
นะครับแต่จะไปฝันหกเจ็ดร้อยมันไม่ใช่
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นบริษัทที่ให้ผลตอบแทนเงินปันผลสม่ำเสมอ
ค่ะสองสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะฮะ
นะครับ ใช่ครับ
อืมอ่ะเพราะวันนี้ปูนใหญ่แรง
แต่วันนี้ซื้อเอาสผกลับบ้านไปก่อนอย่าไปคิดอะไรมาก
ตัวไหนนะ
ปตทสผนะ
เอาเอาให้ซื้อแล้วเหรอ
เอาซื้อดิเอากลับบ้าน
ตรงนี้ราคานี้เหรอ
ขอมันไปเลยขอไปเลย
คอคอ
เคยถามผมหลายครั้งว่าจะขอสผไหมผมไม่ให้ขอจำได้ไหม
อ๋อ
แต่วันนี้ผมให้ขอ
เอาคอคอเท่าไหร่เป้าหมายข้างบน
เจ็ดสิบห้า
อ๋อห้าบาท
อ่ะสี่บาทไม่เอาเหรอ
ใครที่ซื้อ ดี ดับเบิลยูลุย
กำไร สี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะไม่เอาเหรอ
ปตทสผหรือว่า Single Stock Future
กำไรสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาเหรอ ตอบรอดหกแปด
ลองลองลอง Single Stock Future ปตทสผ อืม เจ็ดสิบห้ากำลังรอดู <laughs> ยังไม่ปิดนะคะ ทันไหม
ผมผมเรียนว่าผมไม่ทราบว่าเซ็ตจะขึ้นไปได้ถึงไหนนะตามกำลังเงินที่มันส่งเข้ามานะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
พอ pattern นี้ผมก็เสียวเพราะมัน divergence ทั้งดาวโจนส์ทั้งเรานะ
คำว่า Divergence นี่คือตัว อาร์ เอส ไอ เป็นยังไงแล้วก็ตัวราคา
อ่าคือ indicator เกือบทั้งหมดเลย อาร์ เอสไอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
moving เอ่ออะไรนะครับ แมค ดี เนี่ยไม่ทำ high นะฮะ
อ๋ออ๋อ
แต่ราคาหุ้นเนี่ยทำ high
ค่ะ
นะครับ ซึ่งถ้าดูเซ็ตเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะฮะแต่ถ้าไปดูแยกกลุ่มอะนะฮะมันก็จะเห็นภาพนะ
เออเซตไทย
ถ้าไปดูแยกกลุ่มเอานะฮะซึ่งซึ่งก็ภาพรวมๆก็คือว่า
อ๋อแยกกลุ่ม
ถ้ากลุ่มอ่าผมสรุปงี้ ถ้าเซ็ตจะลงก็คือกลุ่มน้ำมันเนี่ยลง
ค่ะ
อ่าซึ่งผมมองน้ำมันเนี่ย ผมมองว่า ในเดือนนี้นะครับ หลังจากที่มันปิด position ของมันไปแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ผมมองว่ามันทะลุ สี่สิบสอง แล้วมันจะมีแนวต้านที่ สี่สิบสี่ กับ สี่สิบเก้า เหรียญนะครับ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งถ้าราคาน้ำมันมันไปอ่ะ หุ้นเนี่ยมันสามารถจะ ลากได้ถึงสิ้นเดือนเนี้ยนะก่อนที่มันจะ go away ในเดือนพฤษภาเนี่ย
อืม
ทั้งตลาดเลยนะฮะ
ค่ะ ทั้งตลาดเดือนพฤษภา
มันขึ้นมาขนาดนี้มันเยอะแล้ว
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
คิดอะไรมากนะครับฟิวเจอร์ก็ทีเฟกก็ยังเป็นรองอยู่ที่เราคุยกันมาตลอดว่า
ฮะ ค่ะ
ไม่ว่าเราจะรอ short อะไรก็แล้ว แต่แต่ผมเนี่ยจะยังไม่ short
อืม
ผมยืนยันมาตลอดนะครับ ใคร long มาตั้งแต่แปดห้าหกจะถือต่อไปกูถือต่อไปนะเพราะยังไม่มีสัญญาณ short จนขณะที่คุยกันตอนนี้นะครับ
ค่ะ
จะทำ new high ไหม ทำ new high ก็ไม่ทราบนะครับ เราไม่สนใจเรื่องพวกนี้ เราสนใจว่าตอนนี้
อืม
ใครที่จะ short คือต้องรอ short ส่วนใครถือ long มาก็ถือต่อไป
ค่ะ
นะครับ
อืมบวกขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะฟิวเจอร์
เยอะฮะมาจากมันโหดมากครับสี่ร้อยแปดร้อยห้าสิบมาเก้าร้อยเนี่ย
โอ้โหเร็วเลยนะฟึดฟึด
มันโหดมากครับในสามวันนะฮะสามสี่วันเองนะ
สามวันห้าสิบจุด
มันโหดมากนะครับ
ห้าสิบจุดแม่เจ้าเอ้ย
อ่าสี่สิบ สี่สิบสี่สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าจุดเนี่ย
ค่ะ
force sell นะฮะ
ฟอดแล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่เพราะฝรั่งเข้ามาในในตลาดเรารอบนี้
เงินแรง
เล่นฟิวเจอร์เป็นหลักนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมีการลากนะครับสำหรับคนที่ short แปดห้าศูนย์ให้ force sell นะฮะ
อืม
ซึ่งนั้นเป็นนักลงทุนทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้นฟิวเจอร์ผมคิดว่าเขาต้องลากแรงๆนะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเห็นกระชากแรงๆเมื่อไหร่จะเป็นพรุ่งนี้หรือวันไหนก็แล้วแต่ผมว่าอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าสูตรของผมวันพฤหัสหุ้นลง
อ๋อของพี่นิพนธ์
วันพฤหัสหุ้นลงทุกวันพฤหัสเลยนะฮะ
อื
หุ้นขาขึ้นวันพฤหัสจะลงนะเพราะฉะนั้นพวกนี้หุ้นเขาจะลากแรงๆให้
ม ค่ะ อ๋อ
คนที่ short อยู่นะครับ ต้องถูก force sell
แปดห้าศูนย์นี้เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนวันที่เจ็ดเดือนเมษายนนะ
เพิ่งเกิดฮะ ก่อนสงกรานต์
ประมาณเดี๋ยวนับถอยหลังสิหนึ่งสองสามสี่ห้าวันเองนะ
ใช่ซึ่งเราก็แนะนำว่า ก่อนสงกรานต์ก็คือให้ถือ long มานะครับ
เออ
แต่เราจะถือกันไม่เยอะนะครับเพราะว่าเราดูว่าขึ้นห้าเนี่ยจริงเราไม่เล่นอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เราถือ long เลยเราก็ถือค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้เป็นระบบของเราระบบเราเป็น
ค่ะ
risk management เราไม่ได้
อ่าอ่าเสี่ยงลองมาตอนสง
เป็นระบบที่อยากได้ทุกวันเนี่ย
กรานต์
เราจะเล่นเฉพาะช็อตใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้เต็มปากเต็มคำว่าให้ long นะครับเราก็ลองแบบลองแบบขา
ค่ะ น้อยๆ
rebound เออใช่ใช่
เออ ก่อนสงกรานต์เสี่ยงลองมาหน่อยนึง
ซึ่งเดี๋ยวจะเข้าใจเองว่าทำไมไม่ให้ long เยอะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวตอนมันลงแล้วเดี๋ยวจะรู้สึกว่าโอ้ไม่น่า long เยอะเลยพี่เขาพูดถูกนะครับ
อืมค่ะค่ะ
นะครับตอนนี้ยังไป long อยู่นะ
ค่ะค่ะ นี่เนี่ยฟิวเจอร์ อ่ะแล้วก็ในส่วนของทองล่ะคะ
ทองนี่ก็เกิดการขึ้นมานะครับอันนี้ก็ต้องต้องทราบสาเหตุนิดหนึ่ง ก็เกิดจากการเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนการอิงค่าเงินหยวนไปอิงกับทองคำนะครับเดิมหยวนเนี่ยอิงกับดอลลาร์ถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่จีนตอนนี้อิงเปลี่ยนการอิงค่าเงินหยวนไปอิงกับทองคำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ราคาทองคำจึงขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ลักษณะนี้ก็จะทำให้มีตลาดเซี่ยงไฮ้ในการเทรดทองคำเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับอันที่สองก็จะทำให้ราคาทองคำซึ่งคนจีนถือครองไว้ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะคนจีนจะต้องซื้อทองคำเข้าไปนะครับแล้วก็ขายสกุลดอลลาร์ออกมา
อืม ค่ะ
นะครับเพื่อเพื่อเอาหยวนเนี่ยเป็นตัวแทนของทองคำนึกออกไหมครับ
อ่า
ก็เป็นการสู้กันแบบ ก็สนุกดีนะครับสงครามการเงินก็เกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง
อ่าทองจะขึ้นอ่า
อีกรอบหนึ่ง ทองขึ้นนะทองขึ้นทองตัวนี้ขึ้นยาวอ่ะขึ้นยาว
แทนดอลลาร์ ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าจีนบอกว่าถือทองดีกว่าถือทองคำถือทองคำดีกว่าถือดอลลาร์นะ
อ่าค่ะ
นี่คือความคิดของจีนนะครับ
อืม กรอบบนกรอบล่างของทองก็
ก็ข้างล่างเรายังเป็นหนึ่งสองสองสองอยู่ที่พูดเมื่อเช้านะครับ
ค่ะ ค่ะ
กรอบบนก็ดูที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ กับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ
ค่ะ
นะครับ
อืมได้เลย
ก็เมื่อเมื่อกลางวันเราก็บอกไปมันข้างในมันใกล้ลองใกล้ลองแล้วนะ
อืมค่ะ
นะครับเดี๋ยวดูคืนนี้นิวยอร์กยอมหรือเปล่านะอาจจะโดนทุบที่นิวยอร์กหัวแตกลงมาอีก
ยอมไหม <laughs> โดนทองโดนทุบที่นิวยอร์กทองกระดาษทุบแรงฮะ
ใช่ ใช่แต่แต่สุดท้ายระยะยาวมันเป็น pattern ขึ้นนะ
ค่ะค่ะทางด้านเทคนิค
อ่าเป็นใช่ใช่
อืม
pattern มันจะขึ้นไป หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสี่ร้อย นะ
ค่ะอ่ะเป็นสงครามทองเกิดขึ้น
โอกาสลงมาหนึ่งพันสองร้อยก็ไม่น่าจะหลุด หนึ่งสองศูนย์แปด นะครับ
เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งสองศูนย์แปด นะฮะ
ทอง
เป็นเป็นแนวรับเลยสำคัญหนึ่งสองศูนย์แปดนะ
ค่ะ
อย่าอย่าลืมว่าเขาเล่นกันได้แล้วเขาเล่นให้เราเห็นหลายรอบแล้วนะ
ค่ะ
นะครับเราคาดว่ามันจะไปแล้วมันไม่ไปเรามันทุบลงมาอีกนะครับซึ่งกลับมาอยู่ในช่วงเปลี่ยนแปลงนะผมว่า
ค่ะ อืม
ช่วงเนี้ยที่จีนใช้ระบบเนี้ยนะครับมันทำให้จะมีการต่อสู้กันอยู่นานพอสมควรก่อนที่จะเลือกทางนะฮะแต่ผมคิดว่าสุดท้ายแล้วทองเลือกเลือกทางขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อ่ะ ได้ตลาดปิดแล้วนะคะตลาดหุ้นไทย
ครับก็ห้าหมื่นสี่วอลุ่มเป็นขึ้นนะครับไฮเดิมอยู่ที่หนึ่งสี่หนึ่งเก้า
ค่ะ
นะครับ
สูงกว่าหนึ่งสี่หนึ่งสี่ไฮเดิมหนึ่งสี่หนึ่งเก้า
นะพรุ่งนี้ห้ามเปิดแก็บนะวันนี้ที่สวยเพราะว่าเปิดล่างแล้วขึ้นมาเปิดแก็บไม่เยอะเปิดแก็บไปสี่จุดนะฮะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็คือห้ามเปิดโดดนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เปิดโดดก็ขายนะครับ
ค่ะ อืม
ก็เฉพาะคนที่ถือน้ำมันมานะ
ได้ ค่ะ
เพราะคนที่ถือ แบงก์มาถือสื่อสารมาก็มีแจ๊ตัวเดียวที่ยังถืออยู่นะครับ
อืม
สื่อสารตัวอื่นเราไม่ได้ให้ถือแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ อืมได้ค่ะครบแล้วนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะก็เป็น